ไงล่ะ หืม
ผู้ชายหมดเร็วทุกคน
งั้นเราก็โทรเรียกผู้ชายมาบำเรอเราสิ จะยากอะไร
เรียกมันเหรอ
ตกลงเจ้าจริงเหรอชี
เรียกมันเหรอเขาเรียกมาเลย
ชี้หล่อนมันร่านอ่ะ
ฉันจะร่าน
ไอ้ฉันแค่ ชี้ผู้ชายมาแล้วชี้ ชี้
ไม่เอาฉันจะนอน
เรียกเขามาแล้วให้ทำไงอะ
เธอก็เอาไปสิ
อะไร
ทำเป็นเหมือนเคยไปได้เอาไป
ตื่นแล้วเหรอ อาบน้ำสิ
ไม่ไงล่ะเป็นยังไง
งั้นแหละ
ถ้ามันล้าน